ในจักรวาลของ The Boys หนึ่งในเรื่องตลกร้ายที่ถือว่าเป็นมุกเด็ดของซีรีส์ก็คงจะหนีไม่พ้นการสร้างภาพยนตร์และซีรีส์ปลอมออกมาเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ในการแสดงออกมาว่าในโลกจำลองนี้จะมีผลงานไม่ต่างจากโลกของเราที่ถูกยึดครองโดย Marvel และ DC เลย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยจะพามาดูภาพยนตร์และซีรีส์ปลอมในจักรวาล The Boys ว่าจะมีเรื่องราวไหนของตัวละครอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ Translucent Invisible Force ของ Translucent แม้ว่า Translucent จะถือว่าเป็นซุปที่มีกระแสนิยมน้อยที่สุดใน The Seven แต่ทาง Vought ก็ยังเลือกที่จะสร้างผลงานให้กับเขาอยู่ดี ในชื่อ Translucent Invisible Force ซึ่งจะเล่าเรื่องราวการใช้พลังเพื่อทำภารกิจของซุปคนนี้ ในรูปแบบของภาพยนตร์สายลับ เนื่องจากเขาจะมีพลังเหมาะในทำนองนี้ มากกว่าการเข้าไปต่อสู้แบบดุเดือดเหมือนกับซุปคนอื่นๆ โดย Translucent จะเคยเดินทางไปเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ และพูดคุยเกี่ยวกับมัน ในรายการ The Tonight Show มาแล้ว ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีการนำเสนอว่าจะมีการสร้าง Translucent Invisible Force 2 ผ่านการดูแลของนักแสดงชื่อดังอย่างเซธ โรแกน แถมยังมีการพูดสโลแกนของภาพยนตร์ออกมาด้วยว่า "You can't kill what you can't see" หรือคุณไม่สามารถฆ่าสิ่งที่คุณมองไม่เห็นได้ ถึงอย่างนั้นอนาคตของภาพยนตร์ก็น่าจะถูกยุติลงไปแล้ว เนื่องจาก Translucent จะจบชีวิตลงไปตั้งแต่ในซีซั่นแรก
The Translucent franchise, especially Invisible Force 2, is
Homelander Origins ของ Homelander Homelander Origins คือภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ชื่อดังที่ทาง Vought Studios หมายมั่นที่จะสร้างมันขึ้นมา เพื่อเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของ Homelander ก่อนที่เขาจะเติบโตมาเป็นฮีโร่ดังระดับโลก และเป็นสัญลักษณ์ของคนอเมริกาแบบในปัจจุบัน แถมตัว Homelander เองก็อยากที่จะทำมันขึ้นมา เพื่อเอาใจลูกชายของเขาอย่างไรอันอีกด้วย ถึงอย่างนั้นหลายๆ คนก็น่าจะรู้กันดีว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะถูกทำขึ้นมาสำหรับบิดเบือนเรื่องราวในอดีตของ Homelander เองแบบชัดเจน เพื่อเป็นการปกปิดเรื่องที่ว่าเขาเกิดขึ้นมาในห้องทดลอง ผ่านการทะลุท้องแม่ออกมา ก่อนจะถูกทรมานอย่างทารุณมาโดยตลอดในช่วงเติบโต นอกจากนี้ทาง Vought ก็จะยังวางแผนทำภาคต่อเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Homelander Rise of Hero Homelander Darkest Day Homelander Brightest Night เพื่อให้เป็นแฟรนไชส์ขนาดยาว ส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นการที่ภาพยนตร์จะทำออกมาเพื่อล้อเลียนยุคยุคหนึ่ง ที่ค่ายในโลกแห่งความเป็นจริง มักจะทำภาพยนตร์ภาคต้นฉบับออกมา อย่าง X-Men Origins Wolverine เป็นต้นอีกด้วย Not Without My Dolphin ของ The Deep Not Without My Dolphin เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากอัตชีวประวัติขายดีของ The Deep อย่าง Deeper ที่จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างภาพว่าชีวิตของเขานั้น มีความโรแมนติกแบบปกติสุขเหมือนกับคนอื่นๆ ในช่วงที่เขาถูกไล่ออกจาก The Seven แล้ว ทั้งการเข้าไปร่วม Church of the Collective เพื่อหวังว่าจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น และการพบรักกับภรรยาอย่างแคสแซนดรา แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม Church of the Collective ก็กลับสร้างปัญหาให้กับเขามากขึ้น จนทำให้ดีฟเลือกที่จะหาทางหนีออกมาจากที่นั่นให้ได้ พร้อมกับประคองความรักของเขากับภรรยาไปด้วย โดยในตัวอย่างนั้น ภาพยนตร์ก็จะถือว่ามีความ rom-com สูงมากๆ เพื่อทำให้ผู้คนเชื่อว่าดีฟกลับตัวกลับใจแล้วจริงๆ ต่างจากในชีวิตจริงที่เขาจะถือว่ามีปัญหากับแคสซันดราในฐานะภรรยาจอมปลอมสูงมากๆ นอกจากนี้ภาพยนตร์ก็จะยังได้นักแสดงชื่อดังอย่างบิลลี่เซนมารับบทเป็นอเลสตาดานาเพื่อประชันบทบาทกับ The Deep และชื่อของภาพยนตร์ก็จะยังอ้างอิงถึงภาพยนตร์เรื่อง Not Without My Daughter ในปี 1991 มาอีกด้วย
Not Without My Dolphin, brought to you by Lean Lady Frozen Dinner.
Training A Train ของ A Train Training A Train เป็นภาพยนตร์ชีวประวัติซูเปอร์ฮีโร่ที่นำแสดงโดย A Train และนักแสดงในโลกความเป็นจริงอย่างวิลฟาเรลพร้อมกับกำกับโดยอาดัมเบิร์กซึ่งเป็นผู้กำกับที่ทางวอตไว้ใจมากที่สุด โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ผลิตโดย Vought Studios ก็จะเล่าเรื่องราวสมมติเกี่ยวกับการก้าวขึ้นสู่การเป็นคนมีชื่อเสียงของ A Train ช่วงที่ยังไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกของ The Seven อย่างการย้อนไปเล่าช่วงวัยเด็กที่ยากลำบากของ A Train ในชุมชนแออัดซึ่งวิลฟาเรลจะมาแสดงเป็นริชาร์ดบริงเกอร์ฮอฟหรือคนที่เคยฝึกสอน A Train มากับมือ แต่นี่จะเป็นการบิดเบือนความเป็นจริงไปด้วย เนื่องจากจริง ๆ แล้ว พี่ชายของ A Train อย่างนาธานต่างหากที่จะเคยเป็นโค้ชและที่ปรึกษาเพียงคนเดียวของเขาในช่วงต้นอาชีพ และยังมีช่วงที่เคยทำงาน เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหาร Buster Beaver Pizza มาก่อนแล้วอีกด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงถือว่าเป็นผลงานแนวดราม่าที่แม้ว่าจะพยายามทำมาเพื่อชิงรางวัล แต่สำหรับตัว A Train แล้วเขาก็กลับไม่ชอบมันซะเลย นอกจากนี้ในกองถ่ายของภาพยนตร์ก็จะยังมีการล้อเลียนข่าวจริงๆเยอะมากๆ ทั้งการที่อดัมเบิร์กผู้กำกับของ Training A Train เข้ามาทำตัวเป็นผู้ล้อเลียนการปฏิบัติต่อประเด็นของเรย์ฟิชเชอร์และจอชวีดอนบนกองถ่าย Justice League โดยเขาบรรยายฉากที่เขาสั่งให้ A Train ประพฤติตัวเหมือนคนแอฟริกันอเมริกันมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่รู้โดยสิ้นเชิง เกี่ยวกับประสบการณ์จริงของคนผิวดำในอเมริกา นอกจากนี้ภาพยนตร์ก็จะยังเป็นการล้อเลียน The Blind Side ที่แม่คนขาวเข้ามาสอนลูกคนดำจนประสบความสำเร็จ แต่กลับมีดราม่าการฟ้องร้องกันในอเมริกาอีกด้วย
At the highest level.
The Mesmerizer ของ Mesmer The Mesmerizer เป็นซีรีส์แนวอาชญากรรมซูเปอร์ฮีโร่ที่นำแสดงโดย Mesmer และผลิตโดย Vought Studios ร่วมกับ Vought International โดยความยาวของมันก็จะมีทั้งหมด 3 ซีซั่นเลยทีเดียว ซึ่งเนื้อหาของตัวซีรีส์ก็จะมีการอ้างอิงถึงวิธีการเล่าเรื่องมาจากพลังของ Mesmer โดยตรง ผ่านการปล่อยให้เขาใช้พลังจริงๆในกองถ่ายทำเลย อย่างการสามารถสัมผัสร่างกายใครก็ได้ ก่อนที่จะรู้ว่าคนคนนั้นจะผ่านอะไรมาบ้าง คิดอะไร และกุมความลับอะไรเอาไว้อยู่ โดยเมสเมอร์ที่ในตอนนั้นยังถือว่าเป็นนักแสดงเด็กหน้าตาดี ก็จะทำหน้าที่ร่วมกับตำรวจในการไขปริศนาต่างๆในแต่ละตอนแบบสุ่มไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับซีรีส์แบบจบในตอน โดยการมีอยู่ของซีรีส์ตัวนี้นั้น นอกจากมันจะสะท้อนแนวคิดในการสร้างผลงานที่เป็นมิตรกับครอบครัว และเป็นผลงานที่ทุกเพศทุกวัยดูได้แล้ว ตัวซีรีส์ก็จะยังทำรูปแบบมาล้อเลียนซีรีส์ในชีวิตจริงของเรายัง Law and Order อีกด้วย ทั้งการใช้ intro และฟอนต์ที่คล้ายกัน นอกจากนี้ก็จะยังเป็นการล้อเลียนไปถึงตัวนักแสดงที่มารับบทเมสเมอร์อย่างเฮลลี่โจเอลออสแมนเนื่องจากนักแสดงคนนี้ค่อนข้างจะได้รับการยอมรับว่าในตอนเด็กเขาคือนักแสดงที่น่ารักและอนาคตไกล แต่เมื่อโตขึ้นมาแล้ว กระแสก็กลับ drop ลงเป็นอย่างมาก ไม่ต่างจากชีวิตของเมสเมอร์ในเรื่องเลยแม้แต่นิดเดียว
There are no secrets from me.
Black Noir Insurrection ของ Black Noir แม้ว่า Black Noir นั้นจะเป็นซุปที่ถูกคงเอกลักษณ์เอาไว้ โดยการไม่ให้ใช้เสียงออกมาเพื่อพูดคุยอะไรเลย แถมยังเป็นนินจาที่สวมชุดสีดำแบบปิดสนิท แต่ทางวอตก็ยังเลือกที่จะสร้างภาพยนตร์ให้กับเขาในชื่อ Black Noir Insurrection โดยนอกจากเนื้อหาที่จะเล่าเรื่องราวการทำภารกิจต่างๆของ Black Noir เอง และมีการนำเสนอที่น่าจะโหดในเรื่องของฉากแอคชั่นแบบสุดๆแล้ว ภาพยนตร์ก็จะยังถูกทำออกมา เพื่อเป็นการปูทางเข้าไปสู่จักรวาล VCU ที่ถูกทำมาล้อเลียน MCU แล้ว ทางวอตก็จะยังจ้างวานให้นักแสดงและโปรดิวเซอร์ชื่อดังอย่างเซธโรแกนเข้ามาดูแลโปรเจกต์นี้อีกด้วย ซึ่งทางเซธจะพูดถึงผลงานเรื่องนี้ออกมาว่า ภาพยนตร์มีความรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ และมีคนตายเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังคงดีต่อเด็กๆ เพื่อเป็นการเล่นตลกร้ายในยุคที่สื่อรุนแรงหลายๆแบบ สามารถเข้าถึงเด็กที่อายุไม่ถึงเกณฑ์อยู่เสมอๆ
Our new movie, Insurrection. It's really exciting. It's my first movie in the Vought Cinematic.
Dawn of the Seven ของทีม The Seven Dawn of the Seven เป็นภาพยนตร์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่รวมทีมที่สร้างจากฮีโร่ในทีม The Seven ผลิตโดย Vought Studio ร่วมกับ Vought International เป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 7 ของ Vought Cinematic Universe หรือ VCU ซึ่งมันก็จะชัดเจนแล้วว่าภาพยนตร์จะถูกทำมาล้อเลียน Avenger และ Justice League จากฝั่ง Marvel และ DC โดย Vought นั้นจะกำหนดฉายมันเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่ภาพยนตร์เดี่ยวของซุปแต่ละคนเข้าฉายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Starlight A-Train Black Noir Homelander และ Queen Maeve โดย Dawn of the Seven จะเขียนบทและกำกับโดยอดัมเบิร์กเพื่อเล่าเรื่องราวการรวมทีมของฮีโร่กลุ่มนี้ ที่จะเข้ามายับยั้งแผนการร้ายของ Stormfront อดีตสมาชิกของทีมที่กลายเป็นตัวร้ายไปแล้ว แถมทางค่ายก็ยังเลือกชาริส เทอรอนมารับบทนี้อีกด้วย โดยเนื้อหาของภาพยนตร์นอกจากการรวมทีมมาต่อสู้ ในตัวอย่างก็จะเผยปมต่างๆออกมาอีกด้วย เช่นการพยายามจะเปิดตัวว่า Queen Maeve เป็นเลสเบี้ยน ไปจนถึงความขัดแย้งระหว่างโฮมแลนเดอร์และคนรักเก่าอย่าง Stormfront ชนิดที่ว่าเขาจะด่าเธอว่า Nazi bitch ในตัวอย่างออกมาเลยด้วยซ้ำ นอกจากนี้ในเบื้องหลังของซีรีส์ทางภาพยนตร์ก็จะยังถูกทำออกมาเพื่อล้อกับผลงานอื่นๆแบบโจ่งแจ้งมากๆ อย่างการที่วอตจะปล่อยเวอร์ชั่นขาวดำสัดส่วน 4:3 ออกมา เพื่อล้อเลียนภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่นำเวอร์ชั่นขาวดำมาสร้างเป็นงานดราม่า เช่น Justice League ของ Zack Snyder ที่เคยพยายามจะทำเป็น Justice in Grey และ Logan ที่เคยพยายามทำฉบับนัวออกมา โดย Dawn of the Seven จะใช้ชื่อเวอร์ชั่นแบบนี้ว่า The Fun Cut เพื่อที่จะได้เพิ่มบทของ The Deep เข้าไป และแจกขนมชูโรให้กับคนที่มาซื้อตั๋วอีกด้วย
Guess this means we're breaking up.
Nazi bitch.
นอกจากนี้ทาง Vought Studio ก็จะยังทำการผลิตภาพยนตร์ออกมาให้กับซุปทั้งตัวหลักและตัวรองอีกมากมาย แม้ว่ารายละเอียดเบื้องหลัง และกระแสอาจจะไม่ดีเท่ากับของ The Seven ข้างต้น เพื่อขยายจักรวาล VCU ให้กว้างกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Queen Maeve Her Majesty ภาพยนตร์ของ Queen Maeve ที่ทำมาล้อเลียน Wonder Woman ภาคแรก Citizen Starlight ของ Starlight ที่ถูกทำมาโปรโมทภาพลักษณ์สุดเซ็กซี่ของเธอ Crimson ของ Crimson Cortez ภาพยนตร์คลาสสิกที่เน้นขายเรื่องสุดเซ็กซี่กับฉากแอคชั่น Light and Shadow Journey into Night ของ Lamplighter ที่จะเล่าเรื่องราวชีวิตกลางคืนอันรุ่งโรจน์ของซุปพลังไฟคนนี้ ในตอนที่ยังอยู่ใน The Seven Pocket Romance ของ Termite ที่จะเล่าเรื่องราวชีวิตในโลกของคนตัวจิ๋วตามพลังซุปย่อตัว Red Thunder ของ Soldier Boy ที่ตั้งใจทำมาล้อ Die Hard ภาคแรก Terminal Beauty 3 ของ Pop Claw ที่ทำมาล้อเลียน X-Men The Seven The Animated Series ที่จะใช้ลายเส้นแบบ comic ของ The Boys Red White and Blue Justice ของ Blue Hawk ที่จะเป็นภาพยนตร์เกรดล่าง ซึ่งนำเสนอความรุนแรงแบบที่ Blue Hawk ชอบทำ
Which we'll be sharing with you all today in exhaustive detail.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของภาพยนตร์และซีรีส์ปลอมในจักรวาล The Boys ที่จริง ๆ แล้วซีรีส์จะวางแผนโปรโมทออกมาเยอะมากๆ เพื่อล้อการแบ่งเฟสของ MCU แบบสมจริงสุดๆ แม้ว่าผลงานเหล่านั้นจะถูกจำลองมาใส่ในฉากตลกๆก็ตาม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์และซีรีส์ปลอมเรื่องไหน ในจักรวาล The Boys นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ